เสียแหทีมงานป๋าแสงนะ แปดมีนาคมครับโซนบ้านขามเรา
อ่ะคู่นี้ก็สุดท้ายแล้วนะครับพี่น้องครับมาดูกันครับแล้วพบกันใหม่นะครับ
ก็พี่น้องติดตามตาม ผัง โลกโซเชียลกลุ่มไลน์กลุ่มเฟซนะคะการเปรียบมวยผังรายการมวย
พบ อ่ะพบกันที่บ้านโพแล้วก็พบกันที่บ้านอาจารย์ต่อนะครับพี่รัก
มาดูครับสามยกกับคู่สุดท้ายค่ะ แดงนี่เพชรใหม่น้ำเงินฟ้าลิขิตครับ โอ้สุดท้าย เวลาก็พอดีแล้วค่ะให้พี่น้องเราได้ พักผ่อนนะคะขอบคุณ ทางทีมงานท่านผู้ใหญ่เดชาใจลูกแพทย์ท่านผู้ใหญ่สมัยมาเฉลิมทีมงานตลาดนัดหนองงูลิงขอบคุณท่านปลัดประทุมทองผู้นะคะอยู่ให้กำลังใจลูกหลานเรายันคู่สุดท้ายเลย
นะครับเพชรใหญ่ตีปรุงรสหรือว่าตีปรุงสูตรนะครับนี่
เออ
ค่ายเดียวกันครับมา ดักแทง ว่ายังไงครับทางด้าน ฟ้าลิขิต นี่นักชกจากบ้านสำราญครับหัวเรือ แดงจากบ้านเหลือนนะครับ ดูนวมนะครับดูกางเกงอาจจะงงครับให้ดูนวม นี่ครับเดินเข้าไปสาดแข้งครับ พ่อวีทีมงานพ่อวี เพชรใหญ่เพชรใหญ่ตั้งรับวางแข้ง ฟ้าลิขิตล็อกล็อก แม่คู่นี้พอๆกันแล้วครับอาวุธมวย
ในเมื่อพร้อมกันแล้วหนึ่งอุบล ตรงนี้นักมวยหญิงมาเข้าค่ายเป็นเดือนเลยเนี่ย เออมือเอื้อนพอกันพักมุงเมือง มาครับยกที่สอง โอเคเพชรใหม่ครับตีปรุงรสครับแดงน้ำเงินนี่ก็ฟ้าลิขิตสิทธิ์พ่อวีคู่สุดท้าย
ครับมาดูครับเพชรใหญ่ เพชรใหญ่ว่ายังไงเพชรใหญ่ ใหญ่แค่ไหนเพชรใหญ่ ดูนวมนะครับดูกางเกงอาจจะงงครับคู่นี้ เออนี่มุมแดงกางเกงน้ำเงิน มุมน้ำเงินกางเกงแดง
คู่สุดท้ายครับยกที่สองครับ
วันนี้ครับผู้ใหญ่บานครับ เดชาจารุแพทย์ตลาดเพชร เก้ากิโลสามนะครับโปรโมเตอร์ ความมันความประทับใจมอบ้
โอ
ความมันความประทับใจมอบให้พี่น้องครับ สิ่งไหนไม่ดีครับท่านผู้ใหญ่เดชาขอรับไว้แต่เพียงผู้เดียว อ่า
ติดตามนะครับติดตามนัดต่อไปยี่สิบหกเมษายน
อ่า สิ่งไหนที่มีความสุขมอบให้พี่น้องครับ ความดีความงามทั้งหลาย ก็ขาดตกบกพร่อง เดี๋ยวผู้ใหญ่ท่านจะรับไว้ เพื่อเป็นการ จัดในครั้งต่อไปจะได้แก้ไขนะครับ
วันนี้ก็ทีมงานจิตอาสาพาคนรักกลับบ้านนะครับทีมงานโปรเตอร์ผู้จัด ยกสองครับ พยุงชาติก็เดินทางปลอดภัยนะครับค่อยว่ากันใหม่ครับ เอาเต็มที่เลยครับ ยกสุดท้าย สีผมรถกับแดงทีมงาน น้ำเงินก็สิบพ่อวี
เอาละครับนี่ช่างแหหมุนอยู่ช่างแห
เอาแล้วครับ
โอ
แดงนี่ก็ทีมงานวันที่แปดมีนาคมนะบ้านขามใหญ่
้
นัดต่อไป น้ำเงินทีมงานสิบพ่อวีครับ
เอาละครับมาขยับเข้ามา อ้าว
ยกสุดท้าย
นักชกบ้านก้านเหลืองกับนักชกบ้านสำราญ
คู่สุดท้ายกับยกสุดท้ายโอ้เพิ่งเห็นคุณนิ่มนวลลูกมาตุลีครับ ขอบคุณครับนี่ ฝั่งสิรินธรนะสุสานสิรินธรนะวันนี้คุณนิ่มนวลมาไกลเลยครับ
โอ้โหเข้าไป
คู่สุดท้ายยกสุดท้ายจ้า แจกใจให้กันครับ พูดจาภาษามวยจ้า
อยู่ดีมี